สวัสดี วันนี้คุณ Warhammer แล้วหรือยัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nerd Rage Channel นะครับ กลับมากับรายการทัพนี้พี่อวยครับผมคำเตือนนะครับ รายการนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นและความรู้สึกจากทีมงานของเรา ที่จะนำข้อมูลทัพที่ตัวเองได้ชอบมาอวยให้พวกคุณได้ฟังกันนั่นเองครับสำหรับแขกรับเชิญในวันนี้นะครับ ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Black Templar อีกคนหนึ่งที่เรียกว่าเก่งที่สุดในร้าน Nerd Rage ตอนนี้แล้วนะครับ ก็ขอเสียงตบมือให้กับพี่บอสครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยคิดถึงจังเลยพี่บอส
<chuckles> ไม่ได้เจอกันสักพักแล้วเนาะ
สักพักแล้วก่อนที่ผมจะห่างหายไปเข้าทางธรรม
<chuckles>
อ่ะโอเคพี่บอสเป็นไงบ้างครับช่วงนี้ แล้วก็ patch ล่าสุดที่ปรับมาโดนอะไรไปบ้างครับพี่บอส
Black Templar เหมือนไม่ค่อยโดนอะไรเลยครับโดนเรื่องแต้มนิดหน่อยแค่นั้นเลยเหมือนรู้สึกแค่นั้นนะ <chuckles>
แล้วสำหรับDetachment ของ Black Templar เนี่ยพี่ช่วยอธิบายหน่อยครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง
Detachment ของ Black Templar เองอะครับชื่อว่าRighteous Crusader อะนะ
ชื่ออย่างเท่
มันจะบอกว่าในก่อนเราเริ่ม First Battle Round เนี่ยเราจะต้องเลือกวาวอันนึงทีเนี้ยเรามี option ให้เลือก4แบบ
อืม
ก็คืออ่ะมันจะมีอันแรกที่ว่าผมไม่อ่านชื่อแล้วกันชื่อมันยาว <chuckles> อันแรกบอกว่า Melee Weapon Melee Weapon ของกองทัพเราทั้งหมดเลยนะ
ได้ ขึ้นเทคเอา
จะได้ Ability Lethal Hit อันที่2เนี่ย อันนี้รู้สึกว่าจะ popular มากในหมู่ฝรั่ง ก็คือโมเดลในกองทัพเราอ่ะจะมี Feel No Pain 6บวก แล้วก็ Leadership ของกองทัพเราทั้งหมดเลยนะ
อืม
จะเป็น5บวก ซึ่งแบบ fail ยากมากแล้วล่ะ5บวกเนี่ย
อืม
อันถัดไปเป็นอันที่รู้สึกว่าผมรู้สึกว่ามันอ่อนสุดอะคืออันเนี้ยมันจะบอกว่าเวลาเราโดน Psychic Attack อะเราจะมี4บวก Invul Save
อืม
แล้วก็ Melee Weapon จะได้ Ability Anti Psyker 4บวก
ซึ่งยุคนี้พวก Psyker มันไม่ได้เกลื่อนขนาดนั้นไง
ใช่ คือต่อให้เราเจอแบบกองทัพแบบ Grey Knight จริงๆอะการที่แบบไปจะเข้าไปตีมันก็ดูลำบากอะแล้วแบบ4บวก Invul มันก็แบบไม่ได้ดีขนาดนั้นอะจริงๆถ้ามันเป็น Feel No Pain จะดีกว่านี้มาก
อืม
5บวกก็ได้5บวก Feel No Pain Against Psychic Attack จะดีกว่านี้มากเลย แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เป็นแบบ Melee Weapon ของกองทัพเราทั้งหมดเลยจะมี Sustain Hit 1 เท่านี้ครับ4 Ability
แล้วมันสามารถทำให้แบบ stack ability กันได้ไหมพี่ แบบเลือกสองอย่างอะไรเงี้ย
มันจะมีแบบก่อนเริ่มเกมเราเลือก1อันใช่ไหม
สมมติเลือก
สมมุติเราเลือก Feel No Pain ก็ได้กลางๆ
Feel No Pain อ่ะ
Feel No Pain 6บวกแต่ทีเนี้ยใน Command Phase เราอะเราสามารถจ่าย1 CP ใช้ Stratagem ที่ทำให้ unit character เรา 1 กองเนี่ย จะได้ทั้ง unit เลยนะ จะเหมือนมี
โอ้
vow อีกอัน active อยู่ เราก็จะได้ทั้งแบบสมมุติเรา Feel No Pain 6 บวก แล้วเราก็เลือกอีกอันหนึ่งเป็นแบบ Melee Weapon ได้ Lethal Hit อะไรแบบนั้นนะครับ
Space Marine คือ chapter มันเยอะเนาะ ทำไมพี่ถึงหยิบ Black Templar มาเล่น
เอาจริงๆผมว่ามันเท่ดี มันเป็นอัศวิน Templar แค่นั้นแหละ <chuckles> เหตุผลผมอะ
ที่บอกเท่เนี่ย ตัวไหนที่พี่บอลรู้สึกโคตรเท่ที่สุดอะ
Emperor Champion ครับ
อ่า
เท่โคตรโมเดลเก่าอะ ถ้าแบบลองไป search Google ดูโมเดลเก่ามันแบบเท่โคตรเนื้อเรื่องก็แบบเท่ๆเลยนะ
เอง
คือเป็นแบบเป็นแค่แบบ Marine อะไรไม่รู้แบบ หางแถวมากเลย แต่ว่าแบบ Emperor เข้าฝันน่ะ แล้วก็แบบเอ้ย ไปทำ crusade ตรงนั้น เพราะว่า Emperor บอกฉันมาอย่างเงี้ย แล้วทุกคนก็จะ pool item ให้หมด เอาดาบวิเศษมาให้ เอาเกราะวิเศษมาให้ แล้วก็นำทัพไป
อ่ะโอเคครับทีนี้ พอคนแบบว่า อยากจะจับเล่นเนี่ย แล้วเขาไปซื้อกล่อง Combat Patrol อ่ะพี่บอส ทีเนี้ยแนะนำหน่อยว่าตัวในกล่อง Combat Patrol มันทำอะไรได้บ้างพี่บอส
Combat Patrol ของ Black Templar จะให้Impulsor 1 คันเป็นรถ Marshal ก็คือเทียบกับ Chapter อื่นคือกัปตัน rank เท่ากัน Ability ก็เหมือนกัน แล้วก็ Intercessor 5 ตัว แล้วก็ Unit Primaris Crusader Squad Unit ที่แบบดีมาก ๆ ของกล่องเนี้ยก็คือไอ้ Primaris Crusader Squad แต่แบบต้องเป็นสาย melee นะ อันนี้เราไม่พูดถึงแบบสายรถถังอะไรที่แบบเขาฮิตๆกัน อันนี้เราแบบเป็นจิตวิญญาณของอัศวิน Templar เต็มตัววิ่งเข้าไปเอาเลื่อยตีหน้า
Primaris Crusader เฮ้ยมี Scout ด้วยนี่
คือ Primaris Crusader Squad อะ unit หนึ่งอะมันจะ minimum เนี่ยมันจะให้ลง 10 ตัวเป็น Space Marine 5 ตัว Sword Brethren 1 ตัว แล้วก็ Scout 4 ตัว เป็น unit เดียวกันเป็นกองเดียวกันครับ
อืม
ก็ Equipment หลากหลาย แต่ส่วนใหญ่ก็ด้วยความเป็น Templar เราก็จะถือดาบเลื่อย วิ่งเข้าไปฟันหน้า แล้วผมไม่รู้ว่าทำไม คือดาบเลื่อยของกองเนี้ย มันตีเยอะที่สุดในเกมเลยนะ มันตีตัวละ 5 ที
โอ้ย
ไม่รู้พิมพ์ผิดหรืออะไรอ่ะ
เยอะจริง
คือมันไม่มีตัวไหนที่แบบตีใช้ดาบเลื่อยตี 5 ทีอ่ะ แล้วเป็นแค่แบบ Battle Line อ่ะ
มันถือได้ทุกตัวเลยป่ะพี่ในกล่องอ่ะ
ถือได้ทุกตัวเลยครับ จะมีแค่
โอ้
Sword Brethren มั้งหัวหน้าหน่วยที่แบบบังคับถือ power weapon ถือดาบเลเซอร์อะ ดาบ power weapon ที่เหลือก็คือถือเลื่อยนี่แหละ Scout ก็ตี 5 ทีเหมือน Space Marine อะตีเท่ากัน ถ้าเราใช้ detachment มันเองเนี้ย เราใช้วาล์วที่เป็น lethal hit อะก็คือแบบโอ้โหสู้ได้แบบหลายอย่างมากเลย
ใน list ปกติเขาใส่กี่กองอ่ะพี่
ที่มันจะมี combo ของฝรั่งอะนะที่แบบชอบเล่นกันอะแต่อันนี้จริงๆส่วนตัวผมไม่เคยเล่น คือเขาจะเอากองไอ้ Primaris Crusader Squad อะมา Max Unit ก็คือ 20 ตัว กองใหญ่เลย 20 ตัว แล้วจอยโดย
โอ้
Chaplain Gimadas
อ่าฮะ
ตัว Chaplain Gimadas อ่ะมันจะใน Command Phase อ่ะเขาจะให้เลือก Ability เลือกได้ 3 อย่าง เอ้ย เลือกได้อย่างหนึ่งจาก 3 อย่าง ซึ่งมันจะมีชาร์จได้ใน turn ที่ Advance หรือ Fallback
โอ้
หรือ Feel No Pain 5บวก
เฮ้ย
หรือเพิ่ม AP ให้อาวุธ Melee Weapon เพิ่ม 1
โอ้โหยังแสบ
ก็แบบไอ้เลื่อยที่เราตีไปแบบเป็นกำ 20 ตัวเนี่ย ก็จะแบบจาก AP 1 ก็เป็น AP 2 อ่ะ มันก็ถือว่าแรงแล้วอ่ะ เพราะว่าเต๋ามันเยอะมากอ่ะ <chuckles> unit ที่ Guilliman join หน่วยเนี่ย เวลาตีด้วย Melee Attack อ่ะ Reroll to Hit ด้วยนะ
โอ้โห แล้วตัวอื่นๆนะพี่ เขานิยมกันใช้กันไหมฮะ
Impulsor เป็นรถที่ดี ตอนนี้ยิ่งดีขึ้นอีกจากปกติมันขนได้ อัพ patch ล่าสุดมันขนเพิ่มจาก 6 ตัวเป็น 7 ตัว
โอ้
มันจะทำให้แบบใส่ตอนเนี้ย แต่ก่อนอะ Bladeguard Veteran อะมันจะกอง 3 ตัว แล้วมันมา Max Unit มันก็จะเป็น 6 ตัว แล้วเวลาขึ้น Impulsor มันก็จะแบบ join character ไม่ได้ แต่ตอนนี้ก็จะทำได้แล้ว
อ๋อ
แต่ตอนเนี้ยสิ่งที่ Black Templar ชอบขนน่ะ จะเป็น Primaris Swordbrethren ที่จอยโดยHigh Marshal Helbrecht ก็คือตัว Chapter Master ของ Black Templar แล้วก็จอยด้วยCastellan หรือ Lieutenant มันจะเป็น 7 ตัวเหมือนกัน ไอ้กองเนี้ยคือแบบตีเก่งมากอะ
skill ของเขาอะพี่เขาสามารถทำอะไรได้บ้าง
คือตัว High Marshal อ่ะ คือ stat basic มันจะแบบธรรมดาธรรมดาไม่ค่อยมีอะไรครับ ตัว Ability คือถ้าเขาจอยหน่วยอยู่ หน่วยนั้นน่ะ Melee Weapon จะได้บวก1 Strength และเวลาโจมตีด้วย Weapon ที่เป็น Melee Weapon เนี่ย จะ Critical ที่ 5 บวก เข้ากับวาวของ Black Templar ที่แบบเราเลือก Lethal Hit หรือ Sustain ได้ อีก Ability หนึ่งก็คือต้น Fight Phase อะครับ เลือก unit ศัตรูภายใน Engagement Range ของหน่วยที่ Hellblade Join อยู่อะนะ Roll D6 ถ้าทอยได้ 1 ก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ถ้าทอยได้ 2 หรือ 3 ศัตรูจะโดน D3 Mortal Wound ถ้าทอยได้
โอ้
4 5 ศัตรูจะโดน 3 Mortal Wound Flat ถ้าทอยได้ 6 ศัตรูจะโดน D3 บวก 3 Mortal Wound เลย แรงโคตรครับ แล้วที่เด็ดก็คืออาวุธ melee ของพี่แกนี่แหละ ที่แบบสามารถตีได้ 2 แบบ แบบแรกคือตี 12 ทีอ่ะ คิดที่ 2 บวก strength 6 AP -3 1 damage แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือ strength 6 ที 2 บวกเหมือนกัน strength 8 -3 3 damage ซึ่ง strength ตรงเนี้ยมันเป็น 6 กับ 8 แต่จริงๆ คือคุณพี่เขาจะจอยหน่วยอยู่ตลอดเวลาแล้ว strength มันจะเป็น 7 กับ 9 แล้วคือหน่วยที่พี่เขาจอยเนี่ยก็จะชื่อว่า Primaris Swordbrethren ซึ่งเวลาสู้อ่ะเขาจะเลือกได้ระหว่างบวก Attack หรือบวก Damage ซึ่งก็จะเลือกบวก Damage เสมออยู่แล้ว ทีเนี้ยมันก็จะกลายเป็น 12 ทีที่แบบ2 damage แล้วไม่ใช่
ฟังแบบ
1 damage หรือ 6 ทีที่แบบ 4 damage
อื ทีนี้พี่บอสพอคนเขาเล่นไปเนี่ย gem ที่เขาใช้ส่วนใหญ่ครับเขาจะใช้เป็นตัวไหนกันพี่
ของ Detachment นี้ใช่ไหม อัน basic เลยก็คือ Armor of Contempt ใช้ทุกคนอยู่แล้ว
เกมสองอัน
Space Marine แล้วก็อันนี้แหละ อันชื่อว่า Fervent Acclamation เนี่ยแหละ ที่เป็นใน Command Phase เลือก unit ที่เป็น Character เราสามารถเลือก Templar Vow ให้มัน Active เพิ่มจากปกติ No Escape อันนี้ผมว่าดี ก็คือใน Movement Phase ศัตรู ถ้าศัตรูเลือกที่จะ fall back แต่ว่าไอ้สิ่งเนี้ยต้องไม่ใช่ Vehicle หรือ Monster นะ ถึงจะใช้ได้ ถ้าเขาเลือกที่จะ fall back เราสามารถทอยเต๋า ถ้าเราทอยได้ 4 บวกอ่ะ เขาจะ fall back ไม่ได้ เขาต้องยืนเฉยๆ ต้อง remain stationary
โอ้
แต่ถ้าเกิดผมทอยแล้วไม่สำเร็จอ่ะ ผมทอยได้ 1 2 3 อ่ะ ศัตรูสามารถ fall back ได้นะ แต่ว่าศัตรูจะต้อง test desperate escape
แล้ว
ค่อนข้างดีอยู่แบบถ้าเจอแบบกองทัพยิงบางกองทัพแบบมันจะแบบเราขอแค่ล็อกคอไว้ให้เขายิงเราไม่ได้เฉยๆอ่ะ
ทีเนี้ยพี่ enchantment ที่เขาจะใส่กันนะครับเขาจะใส่เป็นตัวไหนกันมากที่สุดพี่บอส
Enhancement ของ Black Templar เนี่ย คือ Detachment ของอันเนี้ย Righteous Crusader เนี่ย มีข้อเสียคือ Enhancement นี่แหละ เพราะว่า Enhancement มันให้ ability คือมันจะเป็นแบบเวอร์ชัน ability เบาๆ กับ ability ที่ 2 ที่แบบแรงกว่า แต่จะได้อันเนี้ยได้ต่อเมื่อคุณเลือกวาวตรง อย่างเช่น Perdition Aid Perdition Aid บอกว่าแปะให้
อ่า
character ตัวหนึ่งเขาจะบวก1 Strength กับ AP ให้ Melee Weapon 1 อย่าง อันนี้คือ ability แรก
อ่า ครับ
และ ability 2 บอกว่าถ้า Vow Lethal Hit Active อยู่ตอนเราเลือกต้นเกมอะ Melee Weapon อันเนี้ยจะบวก1 Attack ด้วย
อ๋อเป็นเหมือนแบบถ้าเลือกวาวถูก option เสริมคุณจะมา
ใช่ อันที่เขานิยมใช้กันจะเป็นของไอ้ Vow Feel No Pain 6 บวกอะ ก็คือถ้า character ถือ Enhancement อันเนี้ย แล้วไม่ได้มี Vow อะไรเลยนะ
อ่า
Damage ที่ตัว character โดนอะจะหารครึ่ง แต่ถ้าไอ้ Vow Feel No Pain 6 บวกมัน Active อยู่อะ unit ทั้ง unit ของ character กองเนี้ยจะได้ Feel No Pain 5 บวก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือฝรั่งบอกว่า อ๋อ ถ้าเงี้ย เราก็เอาสิ่งเนี้ยให้ Chaplain ถือ Chaplain ใน Terminator อะถือ แล้วเอาไอ้ Chaplain ใน Terminator เนี่ย ไปจอยใน Terminator Assault Squad ที่ถือค้อนและโล่
คือคอน
ซึ่งเราจะได้แบบ wound เยอะมาก ๆ เลย เราจะได้ Terminator ค้อนโล่ใช่ไหมถือค้อนโล่
อ่า
10 ตัว ตัวละ4 wound เพราะว่าถือโล่บวก1 wound แล้วมี save เป็น save 2บวก Invul save 4บวก มี Feel No Pain 5บวก และ
โอ้
ถ้าเกิดโดน Mortal Wound Chaplain บอกว่ามี Feel No Pain ให้4บวกด้วย แล้วเป็นกองที่มี combo กับไอ้ gem เพิ่ม Vow เพิ่ม เพราะว่ากองเนี้ยมันถือค้อน ค้อนเนี่ยมันจะมีกฎDevastating Wound เวลาเราทอย to Wound ออก 6 ใช่ไหม มันจะแบบ no save ถ้าเราเสือกไปเจอตัวที่เป็น Psyker เรากด gem เอาวาวที่เป็นanti psyker 4บวกอะเราจะได้ devastating wound 4บวก against psyker
แล้วทีเนี้ยพี่ทับสำหรับ basic 2,000 แต้มอะครับพี่สำหรับคนที่ จะทำ Black Templar พี่ แนะนำเป็น unit ตัวไหนบ้างครับ
Unit ที่ควรจะมี 2,000 แต้ม ถ้าเกิดเล่นแบบ Detachment นี้เป็น Righteous Crusader ใช่ไหม ก็เน้น melee อะครับ ผมก็ตอนเนี้ยผมแนะนำ Primaris Crusader Squad ผมว่ายังไงมันก็ คือกองเนี้ยผมในสายตาผมอะไม่ว่าจะเปลี่ยน patch ยังไงอะมันยังเล่นได้ กับอีก unit หนึ่งที่แนะนำน้อยลงหน่อย คือ Primaris Swordbreathren คือตอนนี้มันเก่งมากเลย แต่แต้มมันแพงนะ แต่มันเก่งมากเลย คือกระทำเก่งมาก แต่โดนกระทำก็คือตายเหมือนกัน ไม่เป็น ไม่ได้พิเศษอะไร แต่ผมคาดว่าถ้า Codex ออกอะมันน่าจะโดน nerf เยอะ อ่ะ ถ้า character ก็แนะนำ2ตัวเลยก็ทั้ง High Marshal Helbrecht กับChaplain Gilmadus ทั้งคู่เนี่ยแบบเก่ง เก่งเลยแหละ เก่งที่แบบเขา nerf แต้มมาแล้วรอบนึงก็ยังเก่งอ่ะ ตอนเนี้ย จริงๆตอนนี้ รถถังก็โอเคนะ พวก Vindicator เป็นรถที่ผมค่อนข้างชอบ มันเหมือนเล่นไฮโลดีอะทอยสูงก็เก่งชิบหาย ทอยต่ำก็กากๆหน่อย
<laughs> ชอบเอาชีวิตไปส่งกับดวง กับกาชายังไม่พออ่ะพี่
<chuckles> เอ้ยแต่ทอยก็มันทอยป๊อกแล้วมันแบบมันรู้สึกดีมากเลยว่าแบบโดปามีนแบบหลั่งโอ้โหเท่มากๆเงี้ย
<laughs>
แบบโหเรายิงแบบมันมีกี่ wound มันมี12 wound เป็นรถถังเงี้ยยิงเข้าไปโอ้20กว่า wound อย่างเงี้ยเท่มาก <chuckles> ก็Land Raider Redeemer ก็ดีเอาไว้ขนพวก Swordbreathren เนี่ยแหละ
แล้วผมเห็นอีกสายหนึ่งพี่บอส ที่เขาใส่ Dreadnought เยอะๆอะ มันคือเล่น Black Templar แบบปกติปะหรือว่าเขาไปเล่นบ้านอื่นอะไรหรือยังไง
จริงๆวาว Black Templar ไอ Righteous Crusader จริงๆจะเล่น Dreadnought บ้างก็ได้แต่ถ้าจะเยอะๆนั้นเขาคงเล่นเป็น Iron Storm มั้ง
ปัญหาคือ
Dreadnought จริงๆก็เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้าง solid สำหรับ Black Templar นะทั้ง3แบบเลยRedemptor Brutalist แล้วก็ Ballistus อะโอเคนะผมว่ามันโอเคทั้ง3แบบ
และนี่ก็ครับก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับที่เราได้หยิบยกมานะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่อยากจะเล่น ทัพ Black Templar เนาะและสำหรับใครนะครับที่อยากจะเล่นนะ มันมี combo อื่นๆอีกมากมายให้ทุกคนได้ค้นหานะครับ แต่ถ้าใครนะครับอยากจะได้สินค้านะครับ ทั้งสินค้าพรีเมียมสินค้า Warhammer หรือ Magic the Gathering นะครับ สามารถแวะมาที่ Nerd Rage ได้นั่นเองนะครับ และสำหรับในวันนี้เจมส์กับพี่บอสก็ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ